เศรษฐกิจทั้งปีน่าจะอยู่ประมาณโตประมาณ 4% 4.2 ถึง 4.5 นะครับ ก็ Export ก็คง โตไม่เยอะนะครับก็จะโตประมาณ 3-4% นะครับ การบริโภคก็คงไม่ได้โตเยอะเพราะว่าปีที่แล้วบริโภคได้อานิสงส์จากรถยนต์คันแรกนะครับตอนนี้ซื้อรถไปแล้วก็ต้อง ผ่อนรถนะครับ ก็ การลงทุนก็น่าจะไปได้ดีนะครับ การลงทุนภาครัฐการเบิกถอนของภาครัฐก็ยังคงออกมาปลายปีนะครับ
คุณบุญธรรมล่าสุดเองกนง.มีการประกาศลด GDP ออกมาแล้วต่ำกว่า 5% คุณบุญธรรมมองว่าตรงนี้จะส่งผลรวมต่อภาพรวมการดำเนินธุรกิจของ TMB ในครึ่งปีหลังไหมครับเศรษฐกิจชะลอตัวลงมา
ธนาคารระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยการเติบโตของธุรกิจของธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันก็สอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจนะครับ ถ้าเศรษฐกิจโตช้าลงการเติบโตของธนาคารพาณิชย์ก็จะช้าลงแต่ว่ามันก็มีอีก sector หนึ่งเช่น SME โดยเฉพาะ SME ขนาดเล็กเนี่ย ซึ่งไม่สามารถเข้าถึงแหล่งการเงินนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่เติบโตได้นะครับ
ครับภาพรวมสินเชื่อของ TMB เอง 6 เดือนที่ผ่านมาครึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็คงโตประมาณ 1-2% นะครับอันนี้ยังไม่จบตัวเลขยังไม่จบดีก็คงจะแถลงออกมาสักอาทิตย์หน้า
ครับและแนวโน้มในครึ่งปีหลังเลยครับภาพรวมสินเชื่อ
นะครับ เราก็ตั้งเป้านะครับภาพรวมของสินเชื่อทั้งปีก็อยากให้โตเกิน 10% นะครับแต่เป็นเป้าที่ตั้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ส่วนตั้งไว้อยู่ที่
ปกติเราตั้งเป้าเราก็ไม่ได้ปรับแล้วครับเราก็พยายามที่จะทำเพื่อให้บรรลุเป้าให้ได้นะครับ